สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัท mcc Engineering สองพันสิบเอ็ด จำกัด และ บิสฮอนสปอร์ตกราว วันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับที่ สนาม สวนสาธารณะธารานะครับ ที่จังหวัดกระบี่นะครับ เรามาแก้ไขเพิ่มเติมบางจุดที่ มีปัญหานะครับ ก็ จุดเล็กๆน้อยๆนะครับ ตรงนี้ พอดีงานครบหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็มาซ่อม นะครับ ซ่อมทาสีแล้วก็ มาเอาเงินประกัน คราวก่อนซ่อมไปรอบหนึ่งพอดีทาง เทศบาลเขา ไม่ได้มาตรวจหลังจากที่ซ่อมแล้วนะครับ ก็เลยเจอปัญหาว่า พอมาดูอีกทีหนึ่งหลังจากมา มาตรวจเช็คย้อนหลังนะครับ ก็เจอปัญหาว่ารอยหลุดล่อนใหม่บางจุดก็มีเยอะแยะ